Brio amaze นะคะเครื่อง 1.2 เหมือนกันค่ะทุกคนอีโคคาร์ประหยัดน้ำมันนะจ๊ะนะจ๊ะนี่ค่ะคันนี้มาในรุ่นปี 2016 นะคะคันนี้ก็ผ่อนอยู่ที่ประมาณ 5,000 กว่าบาทเท่านั้นนะจ๊ะลูกค้าจ๋าออกรถเพียงแค่ 10 บาทเท่านั้นนะคะปี 2016 นะคะ 1.2 SV นะจ๊ะนะจ๊ะคันนี้เดิมๆเลยนะคะที่บอกว่าอยากจะได้รถ เก๋งนะคะอีโคคาร์ประหยัดน้ำมันหน่อยนี่เลยคันนี้แนะนำอีก 1 คันนะคะคันนี้มาในสีเทานะคะเขาให้อะไรบ้างกระจังหน้าโครเมียมไฟตัดหมอกมาให้เรียบร้อยไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะคะคันนี้ก็ล้อเดิมจากโรงงานนะจ๊ะนะจ๊ะนี่เลยค่ะไฟเลี้ยวอยู่ตำแหน่งกระจกมองข้างนะคะคันนี้ก็ไม่มีคิ้วกันสาดประตูให้นะคะนี่กุญแจเป็นรีโมทแล้วนะคันนี้นี่เดี๋ยวชมด้านหลังก่อนดีกว่านะเดี๋ยวค่อยไปภายในนะคะนี่ค่ะด้านหลังมีสปอยเลอร์ด้านหลังมาให้พร้อมเรียบร้อยเลยนะมีกล้องด้วยนะนี่เห็นไหมก็มีกล้องถอยมองหลังให้ด้วย แล้วก็มีเซ็นเซอร์ถอยให้ด้วยมีทั้งกล้องมีทั้งเซ็นเซอร์อ่ะคิดดูเออมันประมาณนี้แหละเออคือคุ้มมากๆเลยนะถ้าแบบว่าผู้หญิงตัวเล็กขับไปในเมืองอะไรประมาณนี้ได้หมดเลยนะอ่ะแล้วก็มาด้านในนะคะมีปุ่มสตาร์ทนะคะพวงมาลัย multifunction มีหน้าจอให้เกียร์ออโต้ให้ดูสิมีทั้งเบาะหนังแล้วก็พรมกระดุมให้เรียบร้อยโอ้ยไม่ต้องไปตกแต่งอะไรเพิ่มเติมอีกแล้วนะจ๊ะลูกค้าจ๋า มีคนสองเรา เออประมาณนี้เอาได้ชมด้านหลังนะคะ นี่เลยค่ะเห็นไหมด้านหลังมันก็แสนจะสบายเลยลูกค้าจ๋านี่ค่ะมีที่พนักแขนให้ด้วยนี่ เห็นไหมมีที่วางแก้วให้ด้วย นี่ดีมากเลยคันนี้คือคุ้มมากๆนะคะ ถ้าใครที่แบบว่ากำลังมองหารถอีโคคาร์ประหยัดน้ำมันอยู่รถคันเล็กๆขับในเมืองขับง่ายใช้คล่องจอดง่าย แนะนำคันนี้เลยค่ะลูกค้าจ๋า Honda brio amaze นะคะ 1.2 V นะคะ รุ่นนี้มาในปี 2016 ค่ะ นี่สวยมากนะคะผ่อนเริ่มต้นอยู่ 5,000 กว่าบาทเท่านั้นนะคะ แนะนำเลยนะ ใครที่สนใจนะคะ ออกรถนะคะ อย่าลืมนะคะเนสสามเหลี่ยมออโต้เท่านั้นนะ